สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ป้าก็ได้เวลาที่จะเก็บแตง เก็บแตงไปกินยามมื้อแลงพ่อแม่พี่น้องย่าพาบอกให้ป้าอรเก็บไปให้ปูพองเนาะค่ะเนาะ ให้ปูพองกินมื้อแลงนี่ เพราะว่าย่าพาเก็บไปขายเทื่อนึงแล้ว ป้าอรก็เลย ต้องเก็บไปให้พ่อกินก่อนเนาะค่ะเนาะ พ่อก็ยังไม่ได้กินอยู่ย่าไปขายแล้วเทื่อนึงแล้วนี่ค่ะ ก็จะมีนั่นเนี่ยนะคะเนาะนี่มีแมงเนี่ยเนาะค่ะเนาะจะธรรมดาเนาะค่ะเนาะ มักแตงอันปลอดสารเนาะค่ะ ปลอดสารพิษ ในหนึ่งลูกแล้ว หนึ่งลูกแล้วนะคะ หาลูกใหญ่ๆหน่อย ลูกนี้ก็สวยสวยพ่อแม่พี่น้อง ย่าพาก็อยากจะเก็บไปขายนะคะแต่ป้าอรไม่ให้ขายนะคะ เอาไว้กินก่อน เราปลูกไว้กินเนาะ นี่นะคะ ก็ลูกที่สอง ก็เอาไม่เยอะหรอกประมาณห้าหกลูกก็อิ่มแล้ว ลูกแรกลูกไหนเนาะลูกแรก ลูกนี่ละมั้งลูกแรก นี่นะคะลูกแรก เอาลูกนี้แหละลูกแรก โอ้เก็บจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้องป่องไป หนาวก็หนาวไปสอนมาพ่อแม่พี่น้อง เสื้อป้าอรก็ยังเปียกอยู่ค่ะ สอนกุ้งกับยาผ้า เดี๋ยวป้าอรเก็บแตงเสร็จป้าอรก็จะกลับแล้วไปทำกับข้าวรีบไปอาบน้ำนะคะเพราะว่าหนาวนะคะลงน้ำ นี่นะคะก็ สามสามลูกแล้ว แตงก็ไม่ค่อยสวยหรอกค่ะ แต่เราก็ปลูกไว้พอได้กินเนาะ อืม อันนี้ก็ลูกที่สาม ลูกที่สี่ นี่นะคะ ลูกที่สี่ ผิวแตงป้าอรก็ ไม่งามเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอกินได้นะคะ พอกินได้ สี่ลูกแล้ว ได้ห้าลูกแล้ว สงสัยลูกแรกลูกนี้นะคะ หกลูกแล้วนะคะ หกลูกแล้ว เอาอีกสักลูกนึงนะคะ เดี๋ยวเก็บแตงไว้รอลุงเพชรก่อน ลุงเพชรกลับมาจะได้มีแตงกินนะคะ ตอนนี้งดขายนะคะ งดขาย คุณย่าพาอยากจะเก็บไปขายนะคะ ป้าอรก็ไม่ให้เก็บนะคะ เก็บไปกินก่อนนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ หกเจ็ดลูกก็โอเคแล้วนะคะ นี่นะคะ ป้าอรเก็บแค่นี้นะคะวันนี้ นี่ค่ะ แตงป้าอรทั้งหมดก็เจ็ดลูกนะคะเจ็ดลูก เก็บไม่เยอะค่ะพอได้กินนะคะ ไม่ขายค่ะไม่ขาย แพงไว้กินค่ะแพงไว้กิน ก็ยังออกไม่เยอะ ย่าพาเก็บไปรอบนึงแล้วไปขายได้รอบนึงแล้วสี่สิบบาทแล้ว เดี๋ยวป้าก็จะ รดน้ำก่อนนะคะรดน้ำแตงก่อน แล้วก็รดผัก ได้เวลาประมาณห้าโมงครึ่งป้าอรก็จะกลับแล้วนะคะ ก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวพาเดินมาดูหอม ที่เข้ามาดูช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูหอมป้าอร หอมแบ่งงามมากเลย เนี่ย